เออเออเออนี่ฉันอยู่ที่นธอรู้อีกแล้วเหรอเนี่ยอ้าวเฮ้ยแกอีกแล้วงั้นเหรอนี่แกตารอบที่ไหแล้วเนี่ยเออผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ เอ๊หายไปไหนวะเออโอ้อยนี่เองสวัสดีครับสซลล่าอ้าวว่าไงฮัลโหลฉันมีเรื่องอยากถามนายหน่อยนะว่าทำไมเจ้าหมาป่าตัวนี้เนี่นะทำไมถึงตายบ่อยจังเลยปะเป็นเพราะอะไรกันเนาะอ๋อเรื่องนั้นเองเหรอมันก็เป็นเพราะว่าโอ้ยเหีย<ะ>้ยก็ประมาณนี้นะนะโอเคแค่นี้แล้วนะพี่จะไปละไปไป ฉนันควรจะทำไงกับแกดีเนี่ยผมขอเกิดมาอีกสักครั้งเถอะนะครับคุณยมบาลมีเกยมบาลมีเกอ้าวเฮ้ยแสดงว่านายไปเกใช่ไหมเนี่ยโอ้ยเจอเพื่อเลยว่าโอ้ดีใจเลยที่เจอนายเลยเนี่ยโอเคใช่ให้นายเกิดหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะไปเลย